สวัสดีค่ะ ท่านเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เราก็มาตามต่อแนวทางของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ เป็นลาวพัฒนาเนาะ เอฟซียังรอคอยกันอยู่ค่ะ ลาวพัฒนาหลานสาวเมืองนอก ช่วงบ่ายมานี่เราก็ส่งตัวเลขมาให้ล่ะค่ะ เฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาของหลานสาวเนาะค่ะเนาะ หลานสาวเพิ่นก็ส่งลาวพัฒนามาให้ล่ะค่ะ ช่วงลงตัวเลขของรัฐบาลแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้แนวทางของลาวพัฒนามาพอดีค่ะ รัฐบาลก็จะได้กันอยู่เนาะค่ะเนาะ เลขหลานสาวเข้าตรงๆล่ะค่ะ 30 บัดทีนี้มาตามต่อลาวล่ะค่ะ ตามต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะให้ตัวใด พาเข้ามาเบิ่งนำกันค่ะ ลาวพัฒนาหลานสาวเมืองนอก เลขลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาตัวเลขของลาวให้มา 16 ค่ะ 16 มิ.ย. 66 รูด 9 ค่ะ รูด 9 ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนารูด 9 ให้สามตัวมา 982 982 294 294 894 894 842 842 894 842 เลขสองตัว 92 29 94 49 ล่ะค่ะ ค่ะ 98 89 ค่ะ 42 42 24 48 48 84 82 28 82 28 82 28 99 66 ค่ะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ แปดตัว แปดคู่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ แปดตัว ชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนาหลานสาวให้มาเนาะ ลาวพัฒนาชุดนี้ ค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาตัวนี้เน้นไปที่ 92 94 98 ตัวเน้น 92 94 98 82 ค่ะ หลานสาว ค่ะ ชุดนี้จะเป็นลาวพัฒนาด้วยค่ะเด้อ ลาวพัฒนาหลานสาวเมืองนอกค่ะ รูด 9 เลขสามตัวให้มา 982 294 894 842 ค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัวรูด 9 เจาะมาให้ 92 94 48 99 89 42 82 66 ค่ะ กลับเอาเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็บ่ได้เขียนตัวกลับให้ค่ะ แต่หลานสาวก็เขียนกลับมาให้เรียบร้อยแหละ เฮาก็กลับเอาล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข รัฐบาลก็สิได้เฮกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เฮาก็มาตามต่อลาวกันล่ะค่ะ ของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ ชุดนี้ ส่วนของเจ๊อุดรก็ได้ปล่อยไปล่ะค่ะ ลาวพัฒนาเจ๊อุดรเนาะ ค่ะ ส่วนหน้านี้จะเป็นของลาวพัฒนาเจ๊อุดรล่ะค่ะ สรุปไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ บางท่านบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะ เบิ่งของหลานสาว เบิ่งของเจ๊อุดรค่ะ มักของเจ้าใดสำนักใดกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ จังใดก็อยากให้ถูกกันทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยก็บ่มีหยังหลาย ก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ